สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีค่ะเหตุการณ์โกดังดอกไม้เพลิงระเบิดที่บ้านมูโนะจังหวัดนราธิวาสนั้นยังคงมีประเด็นที่ต้องติดตามนะคะแล้วก็ไขข้อสงสัยเพื่อที่จะได้หาแนวทางในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อสงสัยนะคะว่าเหตุใดถึงมีการสร้างโกดังเก็บดอกไม้เพลิงเอาไว้ในพื้นที่ของชุมชนค่ะแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรู้หรือไม่รวมถึงจะมีแนวทางในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้กับพื้นที่อื่นๆอย่างไรบ้างและเรื่องในทางคดีตอนนี้มีความคืบหน้าไปขนาดไหนแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งมิติค่ะนั่นคือเรื่องของแนวทางในการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาซึ่งตอนนี้เขาก็มีการเปิดบัญชีนะคะในการรับความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนไปให้กับทางชาวมูโนะโดยตรงเลยค่ะซึ่งทางจังหวัดนราธิวาสนั้นได้มีการเปิดบัญชีโดยตรงเอาไว้นะคะชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสค่ะเลขที่บัญชี 905-3-66122-0 นะคะนี่คือบัญชีเดียวที่จังหวัดนราธิวาสนั้นได้มีการเปิดขึ้นเพื่อที่จะนำความช่วยเหลือส่งผ่านไปโดยตรงต่อพี่น้องชาวมูโนะนะคะสำหรับเงินที่ได้รับการบริจาคในขณะนี้เนี่ยจะมีจำนวนเท่าไหร่และแนวทางในการบริหารจัดการเงินจำนวนนั้นจะเป็นอย่างไรจะให้ครอบครัวละเท่าไหร่อย่างไรบ้างโดยเฉพาะที่สำคัญค่ะวิธีการแนวทางในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาซ่อมแซมบ้านเรือนและข้าวของที่เสียหายนั้นจะทำกันอย่างไรนะคะวันนี้ทุกประเด็นค่ะทีมงาน NBT YALA นะคะจะขอนำเสนอผ่านช่วงเวลาของรายการเคลียร์คัดชัดเจนติดตามได้จากคุณสุชาดาดอเลาะนะคะผู้สื่อข่าวพิธีกรจาก NBT YALA ค่ะ
ค่ะคุณนันทิยาคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดมูโนะค่ะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะและสัปดาห์นี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 ค่ะของการเกิดเหตุค่ะซึ่งเหตุเกิดขึ้นที่มูโนะแต่เราสะเทือนความรู้สึกไปทั่วทั้งประเทศค่ะขณะเดียวกันนะคะเรื่องของการทำงานค่ะพี่น้องประชาชนเราเห็นมุมมองการทำงานเมื่อเกิดเหตุนะคะหน่วยงานในพื้นที่ค่ะเข้ากระชับพื้นที่โดยเร็วเพื่อเยียวยาพี่น้องประชาชนและรักษาแผลใจรวมไปถึงว่าดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะในเรื่องของประเด็นข้อคำถามอีกหลายคำถามที่เกิดขึ้นในพื้นที่ วันนี้เราจะมาเคลียร์กันให้ชัดว่าแต่ละประเด็นค่ะในความคิดเห็นของคุณผู้ชมเองหรือว่าเสียงสะท้อนจากโซเชียลต่างๆข้อสงสัยต่างๆวันนี้เราจะมาคลี่กันทีละประเด็นค่ะแล้ววันนี้ค่ะผู้ร่วมรายการของเรานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะลงพื้นที่มาพร้อมกันค่ะซึ่งนั่งอยู่ที่ตลาดมูโนะนะคะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะร่วมพูดคุยกับเรา3ท่านด้วยกันค่ะท่านแรกค่ะก็คือพลโทสันติสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่4ค่ะซึ่งท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ค่ะและอีกหนึ่งประเด็นในการพูดคุยค่ะโดยเฉพาะการพูดคุยในภาพรวมของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสว่าเข้ากระชับพื้นที่โดยเร็ววางแผนกันอย่างไรค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะนั่งอยู่กับเรานะคะท่านผู้ว่าสนั่นพงษ์อักษรนั่งอยู่กับเราเช่นเดียวกันค่ะและสิ่งสำคัญอีกหนึ่งประเด็นที่เราต้องการให้ได้รับการคลี่และได้รับความชัดเจนในการพูดคุยนั่นคือความคืบหน้าของคดีนั่นเองค่ะวันนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับพันตำรวจเอกดิเรกโฉมยงนะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส3ท่านนั่งอยู่กับเราขณะนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ทุกท่านคะเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆแล้วเกิดขึ้นที่มูโนะจังหวัดนราธิวาสแต่ว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่สะเทือนใจพี่น้องประชาชนไม่ใช่แค่ที่นี่เราสะเทือนใจกันทั้งประเทศค่ะขณะเดียวกันทุกท่านทุกบทบาทหน้าที่เราทำงานให้ทันต่อเวลาแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้รับการเยียวยาโดยเร็วและขณะเดียวกันอย่างที่พูดไปค่ะท่านแม่ทัพเขาว่าข้อคำถามหลายๆข้อคำถามและข้อสงสัยที่เกิดขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนเราก็ควรที่จะมาคลี่ประเด็นให้คุณผู้ชมได้รับคำตอบนั้นๆค่ะส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของมาตรการในการควบคุมวัตถุระเบิดในการขนย้ายซึ่งในการดำเนินการเองทางกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่เราใช้ประกาศพรกฉุกเฉินเมื่อปี 2548 มาตรการตรงนี้การดำเนินการเป็นยังไงคะ
ครับก็ตามที่พี่น้องประชาชนได้ทราบข่าวนะครับว่าในพื้นที่มูโนะนะครับ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ระเบิดนะครับก็ทำให้เกิดการสูญเสียนะครับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่นะครับหลายรายซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ได้มีการพูดคุยกันประชุมกันหลายส่วน ในเรื่องของการมาตรการในการที่จะนำวัตถุระเบิดเนี่ยซึ่งในฐานะเนี่ยนะครับในฐานะที่ผอ.ภาค 4นะครับ ในเรื่องของพรก.นะครับในพื้นที่นะครับในพระราชกำหนดซึ่งตั้งแต่ปี 2548 นะครับได้มีออกกำหนดในเรื่องของ พลุดอกไม้ไฟไว้ว่าในการที่จะมีไว้ครอบครองเคลื่อนย้ายนะครับจะต้องแจ้งต่อเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งประกาศฉบับนี้โดยมาตราที่ 11 ได้ประกาศไว้ว่านะครับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับจะต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องของการ เก็บไว้ครอบครองและเคลื่อนย้ายนะครับซึ่งตรงนี้ทุกหน่วยงานได้มีการกำหนดไว้ชัดเจนแล้วว่าใครนะครับได้ทำอะไรบ้างโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้คือจังหวัด
ค่ะ
YALA ปัตตานีนราธิวาสซึ่งเราได้ออกประกาศออกคำสั่งกำหนดข้อที่มาในเรื่องของมาตรา 11 นะครับในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะครับที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการขนย้ายวัตถุระเบิดต่างๆนั้นก็คือ จะเกี่ยวพันในเรื่องของการขออนุมัติการเคลื่อนย้าย
ค่ะ
นะครับในการเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งนั้นต้องแจ้งให้กับทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้รับทราบนะครับเพราะว่าในส่วนต่างๆนั้นก็จะมีการกำหนดต่างๆส่วนต่างๆว่าใครมีหน้าที่อนุมัติใครมีหน้าที่อนุญาตนะครับในส่วนของทัพภาค 4ส่วนหน้าเนี่ยคือ ดูควบคุมในการเคลื่อนย้ายทั้งหมด
ค่ะ
นะครับดังนั้นในการเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งนั้นนะครับทางส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆจะต้องแจ้งมาว่า สถานประกอบการนี้นะครับสถานประกอบการนี้มีการเคลื่อนย้าย วัตถุระเบิดวัตถุอะไรต่างๆชนิดอะไร
ค่ะ
นะครับมีความปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเรามีการควบคุมมีมาตรการป้องกันอย่างเต็มที่นะครับในส่วนที่ผ่านมานั้นนะครับในเรื่องของแนวชายแดนต่างๆที่เราป้องกันในมาตรการป้องกันนะเราป้องกันในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายที่จะข้ามไปข้ามมา
ค่ะ
ตามแนวชายแดนที่ผมรับผิดชอบก็คือตั้งแต่อำเภอแว้งสุไหงโกรกแล้วก็ตากใบ
ค่ะ
ในพื้นที่นะครับสิ่งผิดกฎหมายที่จะข้ามไปโดยที่ไม่ถูกต้องนั่นคือหน้าที่ที่เราต้องดำเนินการแต่ในการเคลื่อนย้าย วัตถุระเบิดต่างๆนั่นคือสิ่งที่เราต้องดูแลควบคุมอยู่แล้วครับ
ค่ะในส่วนของการควบคุมดูแลแน่นอนว่าพี่น้องประชาชนคงมีข้อคำถามว่าตรงนี้เนี่ยทางกรมนภาค 4ส่วนหน้าก็คือเราดูแลเรื่องของการเคลื่อนย้ายแล้วกรณีของที่มูโนะล่ะคะในส่วนตรงนี้ค่ะ
คือในส่วนที่ของมูโนะนะครับเราก็ตรวจสอบไปทางลึกนะครับว่า ผู้ประกอบการรายนี้นะครับมีการขอ มาในการเคลื่อนย้ายมา
ค่ะ
ซึ่งหมดไปตั้งแต่เดือนมกราปี
ค่ะ
2016นะครับซึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับในการเคลื่อนย้ายเนี่ยขอเคลื่อนย้ายเนี่ยไม่มีการขออนุมัติมาเพราะนั้นเราก็ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าไม่มีการขอมาเป็นสิ่งที่เราได้ตั้งระเบียบไว้นะครับว่าการที่จะขอเคลื่อนย้ายการจะเคลื่อนย้ายไปไหนเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดเจ้าที่ส่วนต่างที่ทางจังหวัดแต่งตั้งนะครับจะต้องขอมาที่ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับจะต้องขอมาที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค
ค่ะ ค่ะ
4ส่วนหน้า
ค่ะ
แล้วเราจะตรวจสอบนะครับตรวจสอบดูว่า สถานประกอบการนั้นใบอนุญาตถูกต้องมาผ่านมาทางจังหวัดถูกต้องผ่านมาทางเจ้าที่ท้องที่ถูกต้องหรือไม่
ค่ะ
นะครับเราก็จะนำทำเรื่องส่งต่อกับเมื่ออนุมัติถูกต้องแล้วก็ทำเรื่องส่งต่อกลับไปให้กับทางจังหวัดและก็ส่งไปให้กับกระทรวงมหาดไทยต่อเนื่องกัน
ค่ะ ค่ะส่วนที่เกี่ยวเนื่องกันนั่นก็คือเรื่องของการออกใบอนุญาตค่ะท่านได้พูดถึงเรื่องของการออกใบอนุญาตตรงนี้เนี่ยเข้าไปสู่ในเรื่องของท้องที่ท้องถิ่นรวมไปถึงภาพของจังหวัดท่านผู้ว่าคะในส่วนของจังหวัดเองค่ะการออกใบอนุญาตในการที่จะเคลื่อนย้ายหรือมีหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะทางจังหวัดเองเราให้ผู้ประกอบการมีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นสองส่วนนะส่วนแรกก็เรียนว่า สำหรับกรณีมูโนะนั้นนะครับเราไม่ได้มีการอนุญาต
ค่ะ
นะครับในประการที่1ในประการที่2นะครับก็คือในส่วนของ การอนุญาตนั้นนะครับผู้ขออนุญาตจะต้องยื่น ต่อนายทะเบียนท้องที่นะครับก็คือนายอำเภอนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนกระสุนปืนนะครับวัตถุระเบิดและก็เครื่องเทียมกระสุนปืนพ.ศ.
ค่ะ
2490 นะครับที่จะต้องยื่นขออนุญาตต่อนายอำเภอนะครับหรือนายทะเบียนท้องที่หลังจากนั้นนายอำเภอก็จะลงมาตรวจสอบนะครับในส่วนของที่เก็บรักษาอะไรต่างๆอยู่ในที่ย่านชุมชนหรือไม่อย่างไรนะครับเมื่อนายอำเภอเห็นควรนะครับว่าจะอนุญาตก็เสนอเรื่อง
ค่ะ
ผ่านจังหวัดนะครับจังหวัดก็ขออนุมัติไปยังกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
นะครับเมื่อกระทรวงมหาดไทยอนุมัติก็จะให้นายอำเภอเป็นผู้อนุญาตนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนกระบวนการที่เป็นไปตามพระราชบัญญัตินะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นกระบวนการของการทั้งเรื่องของการขนย้ายเรื่องของการอนุญาตมีหรือไม่มีอย่างไรของผู้ประกอบการนะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะแน่นอนว่าทางด้าน
ครับ
ในส่วนของคุณผู้ชมเองหรือว่าโลกโซเชียลเองต้องการคำตอบว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ณปัจจุบันความคืบหน้าของคดีการดำเนินการเป็นอย่างไรบ้างอยากจะให้รองผู้การได้พูดถึงเรื่องของคดีณตอนนี้ค่ะมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะคะ
ครับในส่วนของการดำเนินคดีนะครับก็ของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะฮะก็ได้ลงมากำกับดูแลควบคุมคดีนี้ โดยตลอดนะฮะต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้มีการสั่งการให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะที่ ไปตรวจสอบเนื่องจากมีการ กระทำเนี่ยมัน เกี่ยวเนื่องหลายพื้นที่โดยที่การนำเข้ามานะครับผ่านหลายพื้นที่แล้วก็มีการไปจัดเก็บ ในพื้นที่อื่นนอกนราธิวาสนะครับซึ่งท่านก็ได้กรุณาลงมาสั่งการให้หน่วยต่างๆช่วยตรวจสอบอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับในส่วนนี้นะครับส่วนในเรื่องการดำเนินคดีเบื้องต้นเนี่ยได้มีการดำเนินคดีผู้ต้องหาไปแล้ว3คนนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นสามีภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของพุนะครับที่ โกดังที่เก็บนะครับแล้วก็เป็นนายช่างที่มารับเหมาในการก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
ก็ดำเนินคดีไปแล้ว3คนก็มี ทั้ง3คนเนี่ย มีการส่งตัวไปควบคุมตัวแล้วนะครับที่ เรือนจำนะครับซึ่งทั้งสองสามีภรรยายังไม่ได้รับประกันตัวนะครับส่วนนายช่างเนี่ยได้ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวในชั้นศาลนะครับซึ่งศาลได้ให้ประกันไปนะครับก็ อยู่ส่วนที่เหลือในเรื่องพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยอยู่ระหว่างของขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ของกองพิสูจน์หลักฐานนะครับซึ่งจะได้ตรวจละเอียดในเรื่องเบื้องต้นอีกทีนะครับ
ค่ะนี่ก็คือความคืบหน้าของคดีณปัจจุบันซึ่งเกิดขึ้นที่ตลาดมูโนะแห่งนี้นะคะ
ครับ ครับในส่วนพยานหลักฐานอื่นหลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ยก็จะมาพิจารณาร่วมกันว่าเกี่ยวข้องหรือไปเชื่อมโยงถึงใครก็ท่านรองผบ.ก็ได้กำชับแล้วว่าดำเนินการตามข้อเท็จจริงครับที่ปรากฏครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเราก็ไม่อยากให้มีแผลเดิมที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะท่าน อยากจะให้ท่านแม่ทัพได้พูดถึงว่าหลังจากนี้ค่ะเรา ลงตรวจสอบโกดังอื่นๆหรือว่าในส่วนของการมีเก็บไว้ซึ่งดอกไม้เพลิงหรือวัตถุระเบิดในพื้นที่เรามีการลงพื้นที่ตรวจสอบกันยังไงบ้างคะ
คือตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์นะครับก็ได้มีการประสานงานได้คุยกันฮะซึ่งข้อมูลต่างๆเอกสารต่างๆก็อย่างที่ผมกล่าวไปที่ว่าจะต้องมีระดับขั้นตอนต่างๆว่าทางจังหวัดออกคำสั่งแต่งตั้งเจ้าที่พนักงานท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็ประสานมาแล้วก็ว่าจะขอเคลื่อนย้ายก็จะต้องแจ้งมาที่กองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาค
ค่ะ ค่ะ
4 ส่วนหน้าแล้วก็ทางเห็นชอบแล้วส่งเรื่องไปซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องบูรณาการร่วมกันในการที่จะเข้าตรวจสอบ
ค่ะ
สถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานสถานที่เก็บต่างๆพวกนี้นะครับก็มีมาตรการเราพยายามเข้มงวดอย่างอยู่แล้วครับ
อือฮึค่ะ
ต้องมีมาตรการอย่างสูงขึ้นนะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นมาในเพื่อนนี้โดยเราใช้
ค่ะ
กฎหมายที่เรามีอยู่นะครับที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายของทางจังหวัดกฎหมายของทางตำรวจนะครับระเบียบต่างๆนะต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด
ค่ะแล้วในเรื่องของการจัดกำลังพลล่ะคะที่เข้ามาดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะมีการวางแผนจัดกำลังลงพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่วันแรกนะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
29 ที่เกิดเหตุช่วงบ่าย 3นะครับซึ่งผมก็ได้นำเรียนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับกับทุกภาคส่วนนะครับสิ่งแรกคือเราต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก่อนอันดับแรกนะครับเมื่อเกิดเหตุระเบิดนะผมได้จัดกำลังนะครับโดย สั่งการให้กองพลทหารที่ 15 นั้นนะครับนำกำลังยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับเพื่อลงมาช่วยเหลือ มาสนับสนุนให้กับทางจังหวัดนะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและเป็นผอ.เหตุการณ์พื้นที่นะครับไม่ว่าช่วยเหลือในเรื่องของการนำคนเจ็บออกจากพื้นที่นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนฟื้นฟู
ค่ะ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กลับมาอย่างรวดเร็วซึ่งเราได้สนที่กำลังมาอย่างมากพอสมควร
อือฮึ
นะครับเรายังมีกำลังพลและยุทโธปกรณ์ยังพอมีที่จะช่วยเหลือสนับสนุนอีกต่อไปครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าค่ะในส่วนนี้ค่ะทราบว่าท่านผู้ว่าเองก็นำจิตอาสาในพื้นที่ลงมาดูแลพี่น้องประชาชนพร้อมๆกันอยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะในส่วนของจิตอาสาที่เราลงพื้นที่ขับเคลื่อนพร้อมกันเนี่ยค่ะ
ครับก็เรียนว่า ในส่วนของการดำเนินงานเนี่ยนะครับเราก็แบ่ง step ของการดำเนินงานนะครับในห่วงแรกซึ่งเป็นห่วงวิกฤตจริงๆเนี่ยเราก็เริ่มด้วยการสำรวจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสำรวจโดยใช้ จิตอาสาที่เป็นชุดช่างนะครับชุดช่างของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองของในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่
ค่ะ
นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณสัก5 วันชุดช่างก็มีการสำรวจออกมาชัดเจนนะครับเมื่อมีความชัดเจนแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ประเมินความเสียหายนะครับในส่วนของหลังคาเรือนที่เสียหายเล็กน้อยเนี่ยนะครับเราก็ได้รับความกรุณาจากท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ท่านได้จัดกำลังพลมานะครับได้รับความกรุณาจากทางตำรวจจากฐานเรือจากกองร้อยอสนะครับจากชุดช่างจาก สถาบันการศึกษานะครับมาระดมกันในการซ่อมบ้านนะครับที่มีความเสียหายเล็กน้อย
ค่ะ
เพื่อเพิ่มมาในส่วนที่หนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งขณะนี้ทั้งในส่วนของกำลังพลทุกฝ่ายที่มาร่วมกันเนี่ยนะครับเราก็สามารถดำเนินการ ซ่อมไปได้แล้วถึง280กว่าหลัง
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าคนพร้อมเครื่องมือพร้อมและที่สำคัญทุกคนมีจิตใจที่เป็นจิตสาธารณะจิตอาสาที่อยากจะมาร่วมช่วยกันในการฟื้นมูโนะให้
อือฮึค่ะ
กลับคืนสู่สภาพเดิมหรือดีขึ้นโดยเร็วนะครับ
ค่ะ เรื่องของการปรับแผนท่านผู้ว่าได้วางแผนเรื่องของการซ่อมแซมเป็นลักษณะไข่แดงไข่ขาวรอบไข่ขาวณตอนนี้อย่างที่ท่านผู้ว่าสรุปไปว่าเราดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของไข่ขาวแล้วก็รอบไข่ขาว
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามีการประชุมการปรับผังมติในที่ประชุมกับของโยธาที่เรามาพูดคุยกันเป็นยังไงคะ
ครับอันนี้ก็ได้เรียนว่าในส่วนของ ผู้ได้รับผลกระทบนะครับ95
ค่ะ
หลังเนี่ยเป็นโซนไข่แดงที่จะต้องสร้างใหม่เลย
อือฮึค่ะ
นะครับซึ่ง มีสภาพอยู่แต่ไม่สามารถที่จะต่อเติมหรือซ่อมได้แล้ว นะครับดังนั้นในส่วนของ95 หลังเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านได้สั่งการให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยนะครับไปออกแบบ
ค่ะ
ผังการปรับพื้นที่บริเวณทั้ง 95 หลังเนี่ยนะครับให้เป็นพื้นที่ที่ มีการพัฒนานะครับซึ่ง ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็นำผังมา แล้วก็เชิญทาง 95 เจ้าของบ้านเนี่ยมานั่งคุยกันนะครับเพื่อเป็นการประชาคมลงมตินะครับในผังที่ทางกรมโยธาก็ลงมาเอามาเนี่ย3ผัง
ค่ะ
นะครับปรากฏว่า ทางพี่น้องผู้ประสบภัยทั้ง 95 ครัวเรือนเนี่ยนะครับก็เอาผังที่3นะครับซึ่งเป็นผังที่ยังคงพื้นที่เดิมของบ้านตัวเองอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยในแต่ละผังนั้นก็จะมีการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคถนนกว้างขึ้นมีไฟฟ้ามีประปามีระบบคูระบายน้ำนะครับที่ดีขึ้นเพราะที่นี่เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมเป็นประจำทุกปี
อืม
นะครับซึ่งขณะนี้ในส่วนของผังนั้นมีความชัดเจนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับและก็ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็นำกลับไปนะครับเพื่อจะดำเนินในขั้นตอนต่อนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีกฎหมายรองรับต้องดำเนินการไปตามระเบียบกฎหมาย นะครับซึ่งจะมีการนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการระดับจังหวัดเมื่อคณะกรรมการระดับจังหวัดพิจารณาเห็นชอบแล้วก็จะสอบถามมายังเจ้าของบ้านทั้ง 95 หลังว่าเห็นชอบที่จะให้เราดำเนินการพัฒนาที่ดินตรงนี้หรือไม่นะครับเมื่อเห็นชอบแล้วก็ต้องมีการประกาศเมื่อประกาศแล้วนะครับถึงจะเริ่มในการดำเนินการในการที่จะสร้างบ้านใหม่ให้กับผู้ประสบภัยทั้ง
ค่ะ ค่ะ
95 หลังแต่ในขณะเดียวกันนะครับทางจังหวัดเองก็เสนอหนังสือไปยังกรมที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยเพื่อให้จัดชุดสำรวจรังวัดออกโฉนดมาเร่งในการสำรวจรังวัดปักหมุด นะครับ และก็ออกโฉนดให้กับ เจ้าของบ้านผู้ประสบภัยทั้ง
ค่ะ
95 หลังนะครับ
ค่ะท่านรองคะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสมีการประชุมกับพี่น้องประชาชนในตลาดเรียบร้อยแล้ว 95 หลังว่าเราเคาะแผนที่ 3 ในการปรับผังทีนี้ในเรื่องของการเก็บวัตถุพยานวัตถุหลักฐานของเรานี่คือเรียบร้อยแล้วหรือว่ายังจะต้องมีการดำเนินการอะไรอีกไหมคะ
ก็ในส่วนนี้ก็คงจะต้องมีการดำเนินการเพิ่มเติมเนื่องจากว่า ค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาเนื่องจากมีความเสียหายจำนวนมากและมี
ค่ะ
ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมากนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมีการสอบปากคำ ทั้งพยานแล้วก็ทั้งผู้เสียหายไปแล้วเนี่ยประมาณ580กว่าคนแล้วครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นก็จะต้องมาตรวจสอบอีกทีว่าในส่วนของทรัพย์สินที่เสียหายไปเนี่ยในแต่ละหลังแล้วก็แต่ละบุคคลนี่มีทรัพย์สินอะไรเสียหายบ้างนะต้องใช้เวลารวบรวมเนื่องจากมีจำนวนมากครับ
ค่ะ พูดถึงในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าการกระทำผิดอะค่ะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องยังมีใครอีกไหมคะที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการนะคะ
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ค่ะ
ก็มีครับแต่อยู่ในขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการ
ค่ะ
ก็ต้องรอหลักฐาน
ค่ะ
จากส่วนอื่นมาประกอบอีกนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะเบื้องต้นก็คือผู้ที่ ได้รับ มอบตัวแล้วก็มีการดำเนินคดีไปเรียบร้อยในส่วนของการกระทำผิดเบื้องต้นแต่ทีนี้อยากจะทราบว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอะค่ะไปแจ้งความตรงนี้เราเริ่มเข้าสู่การสำนวนคดีแล้วหรือยังหรือว่ายังไงคะ
ครับ มีครับก็มีการสอบปากคำอยู่ต่อเนื่องตั้งแต่เกิดเหตุมาแล้วครับทุกวันนี้ก็ยังมีก็จะมีไปให้การอยู่ที่สภ.มูโนะนะครับ
ค่ะ
อย่างวันนี้ก็มีครับก็ทยอยเข้าไปเรื่อยๆเนื่องจากในห่วงแรกเนี่ยบ้านที่เสียหายบางหลังก็จะ ชาวบ้านก็จะอยู่เนื่องจากมีหลายหน่วยเข้ามาตรวจสอบมาสำรวจความเสียหายนะครับช่วงแรก ก็เลยยังจะไม่ไปให้การในส่วนนั้นก็ตอนนี้ก็เริ่มขั้นตอนที่จะไปทยอยไปให้การเรื่องความเสียหายเรื่องผลกระทบที่ได้รับในแต่ละบุคคลแล้วครับ
ค่ะการได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ ประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือดีมากครับ
ค่ะในส่วนของท่านแม่ทัพค่ะอยากจะทราบว่าแผนหลังจากนี้เมื่อเรามีการดำเนินการส่งกำลังพลก็เรียบร้อยแล้วเรื่องของการที่จะเข้าไปตรวจสอบโกดังเราก็รัดกุมทุกอย่างแล้วแผนหลังจากนี้เราจะมีการดำเนินการอะไรอีกบ้างไหมคะ
คือตรงนี้นะครับเราก็ต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่า บางครั้งเนี่ย ผู้ประกอบการมักจะอาศัยช่องทางอาศัยช่องว่างนะครับในการที่จะแอบลักลอบเข้ามาอาจนำวัตถุต่างๆเข้ามานะครับซึ่งผมก็ได้แจ้งให้กับทุกหน่วยในพื้นที่แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์บางส่วนให้กับพี่น้องประชาชนนะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราต้องช่วยกันเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นซ้ำอีกไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะครับผมก็พยายามเน้นย้ำไปในทุกพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อยากจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนช่วยในเรื่องของการแจ้งข่าวสารต่างๆหากสงสัยหรือมีหรือคิดว่านะครับว่าจะมีการเคลื่อนย้ายหรือนำ ประทัดหรือดอกไม้ไฟต่างๆเข้ามาในพื้นที่นะครับซึ่งอยู่ในชุมชนซึ่งตรงเนี้ยนะครับทางเจ้าที่ท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยเขาก็กำชับอยู่แล้วว่าอยู่ในชุมชนนะมันอันตรายสูงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราพยายามจะเข้มงวดกวดขันแล้วก็ ต้องรับการแจ้งข่าวจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยว่าหากสงสัยหรือยังไงก็ตามขอแจ้งเจ้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ทหารก็ตามเจ้าที่บ้านเมืองหรือทางฝ่ายปกครองก็ตามหรือเจ้าที่ตำรวจก็ตาม
ค่ะ
ขอแจ้งเรามานะครับเราจะได้ป้องกันและป้องปรามก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำอย่างนี้ขึ้นอีกนะซึ่งทุกคนก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งอีกต่อไป
ค่ะในส่วนหนึ่งจังหวัดเองได้เปิด หมายเลขบัญชีเพื่อที่คุณผู้ชมได้ร่วมกันบริจาคเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนการดำเนินการของเราณปัจจุบันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ในส่วนของการบริหารจัดการบัญชีนี้เนี่ยนะครับผมเรียนว่าในส่วนจังหวัดเองนั้นได้มีการตั้งคณะกรรมการ พิจารณาใช้จ่าย นะครับงบประมาณก้อนนี้เนี่ยนะครับโดยตั้งจากในส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและที่สำคัญก็คือตั้งจากตัวแทนของผู้ประสบภัย ตั้งจากนายกในพื้นที่ตั้งจากกำนันในพื้นที่ตั้งจากตัวแทนสื่อมวลชนนะครับเข้าไปนั่งพิจารณาในการที่จะนำเงินก้อนนี้เนี่ยไปใช้จ่ายนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อ3วันที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการประชุมคณะกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ยนะครับได้มีมติในการที่จะนำเงินดังกล่าวเนี่ยไปใช้อยู่ใน3ยอดด้วยกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องงบประมาณตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากนำเงินก้อนที่ท่านทั้งหลายบริจาคเนี่ยนะครับไปในเรื่องของการสร้างและซ่อมบ้านนะครับผมมองว่าถ้าทุกคนมีบ้านอาชีพตามมารายได้ตามมาดังนั้นเป้าหมายก็เลยไปอยู่ที่การที่จะนำเงินก้อนนี้เนี่ยไปสร้างบ้านนะครับโดย
ค่ะ
มีความสัมพันธ์กับงบประมาณที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านกรุณาผลักดันงบประมาณจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านผลักดันผ่านคณะกรรมการพิจารณาอนุมัตินะครับผมเสนอขอไป100 ล้านเศษนะครับท่านก็โดยคณะกรรมการก็พิจารณาอนุมัติให้100
ค่ะ
ล้านเศษนะครับซึ่งจากการประเมินของโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยนะครับปรากฏว่าความเสียหายอยู่ที่ตัวเลข147
ค่ะ
ล้าน นะครับ
ค่ะ
147 ล้านเนี่ยทางรัฐบาลท่านนายกให้มา100 ล้าน นะครับ100 ล้านเนี่ยเป็นเงินทดลองราชการนะครับที่ให้อยู่เป็นประจำมาตรฐานเดียวกับน้ำท่วมเนี่ยเสียหายทั้งหลัง
ค่ะ
49,500 เนี่ยนะครับมาบวกกับ งบของกองทุน ผู้พอช.พัฒนาองค์กรชุมชนนะครับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน 30,000 บาทนะครับเบ็ดเสร็จตอนนี้ในเรื่องของการซ่อมและสร้างบ้านเนี่ยตัวเลขครบครับ147
ค่ะ
ล้านสามารถที่จะเดินได้เลย
ค่ะ
นะครับและขณะนี้ในส่วนของเงินบริจาคอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ได้ขออนุมัติในการนำมาจ่ายให้กับครัวเรือนพี่น้องก่อนนะครับซึ่งได้มีการจ่ายไปเมื่อวันที่2 สิงหาคมนะครับที่โรงเรียนมูโนะอีก 3,955,000 บาท
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ขออนุมัติในการที่จะนำไปจ่ายร้านวัสดุร้านไม้ที่เราไปเชื่อไม้เข้ามาซ่อมบ้านก่อนสร้างบ้านก่อนเนี่ยอีก1 ล้านกับ 50,000 บาทนะครับแล้วก็ขออนุมัติในส่วนของ เป็นค่า นำศพนะครับของ ผู้เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์กลับไปลพบุรีอีก 7,500 บาทนะครับก็ขอเรียนว่าให้พี่น้องได้ความไว้วางใจนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่รั่วไหลไปไหนแน่นอนนะครับทุกอย่างมีคณะกรรมการแม้กระทั่งในส่วนของคณะกรรมการที่จะเบิกเงินก็มีรองผู้ว่าการจังหวัดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนั่งเป็นกรรมการในการที่จะลงนามเบิกจากบัญชีดังกล่าว
ค่ะ ในส่วนของการดำเนินการรับทราบว่าหน่วยงานภาครัฐจะต้องมีขั้นตอนกระบวนการในการตรวจสอบค่ะเพื่อให้เราได้เห็นว่าการเยียวยาทุกบาททุกสตางค์ถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็มีขั้นตอนกระบวนการโดยคณะกรรมการดูแลผลประโยชน์ที่จะได้ให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะในส่วนนี้อยากจะให้ท่านแม่ทัพส่งความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนเลยค่ะ
ครับก็ต้องก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ส่งแรงใจส่งกำลังใจนะครับเข้ามาสู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่บูโนะที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับซึ่งผมก็เห็นทุกภาคส่วนช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับซึ่งอย่างที่ผมได้กล่าวไปว่าเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเราจะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์อีกนะครับซึ่งทุกส่วนต้องช่วยกันโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่พบเห็นหรือเจอนะครับมีการลักลอบนำเข้ามานั้นก็ขอให้แจ้งให้กับเจ้าที่ได้รับทราบนะครับซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าเกิดทุกคนทุกฝ่าย ร่วมมือร่วมแรงใจกันอย่างนี้นะครับเราก็สามารถจะป้องกันและไม่ให้เกิดเหตุซ้ำได้นะครับและแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับที่ได้รับน้ำใจมาก็คือนี่คือน้ำใจของพี่น้องประชาชนคนไทยครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะสั้นๆปิดท้ายค่ะ
ครับก็เรียนยืนยันในส่วนของพี่น้องชาวมูโนะนะครับว่าในส่วนของ ทางผมเองนะครับและก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเราคงจะเร่งนะครับในการที่จะฟื้นฟู ในการที่จะเยียวยานะครับมูโนะให้กลับสู่ สภาพเดิมหรือดีขึ้นโดยเร็วนะครับและก็ให้พี่น้องชาวไทยทั่วไปนะครับทั้งหมดเนี่ยนะได้ให้ความมั่นใจนะครับว่าทุกองค์คาพยพของจังหวัดนราธิวาสรวมทั้งระดับผู้บังคับบัญชาท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 นะครับและที่สำคัญรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะครับท่านลงมาดูพื้นที่ท่านให้ความกรุณาเมตตาอนุมัติงบประมาณที่เราสามารถที่จะขับเคลื่อนทำให้พื้นที่ตรงนี้กลับสู่ภาวะปกตินะครับและก็ผมมั่นใจว่าต้องดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกทั้งสามท่านนะคะมาพูดคุยกับเรานะคะเคลียร์ทุกประเด็นนะคะคุณผู้ชมค่ะกับการที่จะทำให้พื้นที่ตลาดมูโนะแห่งนี้นะคะกลับมาฟื้นตัวโดยเร็ววันค่ะสิ่งสำคัญค่ะเราคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะวันนี้เราทุกท่านต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ